ก็จะมาถามเรื่องที่นะ เขาขายกันไร่ประมาณจักบาทแถวนี้
แต่กี้มันก็เจ็ดหมื่น
ไร่เจ็ดหมื่น พวกที่เขาเบิกแล้วแม่นบ่ สานมื้อเช้าหรือสานหลายมื้อแล้วนี่
โอ้ย
<laughs> โอ้ยว่าซั่น
ฉันได้หอนมือช่องหน่วยชามหน่วยพอ
บ่โอ้แนวนี้เนาะ อีหล่าชื่อหยังจ๊ะ
อ้อมเป็นจะอ้อม
ชื่ออ้อ
อ้อม นี่บ่อีหล่าไปหาขี้ซี่นี่บ่โอ้ไปหาทางใดคืออันนั้นน่ะ
ไปหากระพอ
คือเป็นสานยาวๆจั่งซี้
ย่ามาแล้วก็พับหนี เตือนกันนี่พับไม่ใช่หนีแล้วก็ยิบหนี
โอ้ โอ้ต้องพับลงมาโอ
ปากตัวนี้ปากตัวนี้กับปากตัวนี้มายิบแปะกัน
้ โอ้ ซั้นบ่
เป็นช่องชั้นเขาบ่แหง
บ่โธ่ผมก็ว่าคือเป็นแนวติบข้าวเห็นเขาขายก็คือจั่งมันเป็นอันสั้นๆส่ำนี้
ฮะ บ่ฉันก็พับติล่ะ
โอ้เนาะโอ้ผมบ่เข้าใจโอ้พับเข้ามาเนาะ
พับเข้ามาอีกนี่ตัวเค้รื่องแล้วนี่
โอ บ่
ปากตัวนี้กับตัวนี้เอามาแปะใส่กันนี่
โอ้
ก็เป็นช่องชั้น
โอ้ย
อืม
เอาไม้หยังล่ะสานนี่
ไม่เหี้ย
ไม้เหี้ยโอ้ยอยู่นี่มีไม้เหี้ยบ่
แล้วไปซื้อบ้านคน
บ่
แคมของผม
โอ้ยายเลาก็เฮ็ดเป็นเนาะ
เป็น
อันนี้เป็นหน่วยมันแม่นบ่บ่แม่นฝาเนาะ
เป็นผ้าก็ไรเป็นหน่วยก็เป็น
บ่
แล้วแต่รุดกันไป
โอ้ บ่โอ
<laughs> อยากใส่กัน้ได้
สานมื้อเช้าหรือสานหลายมื้อแล้วนี่
โอ้ย
<laughs> โอ้ยว่าซั่น
ฉันได้หอนมือช่องหน่วยชามหน่วยพอ
บ่อู
อ๋อ้
แม่นบ่
เออ
ยายสานขายอยู่แม่นบ่นี่
ร้านขาย
มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เบิดล่ะเขาเอาวะนี่
นั่น เดี๋ยวมื้อใหม่จั่งสิมาแวะเบิ่งนำ
เอออะไร
ตลาดก็มีอยู่
นี่อยู่
แต่อยากซื้ออยากอุดหนุนผู้เขาเฮ็ด
เออ
ฝีมือแนวนี้นะ
เออ
เออขายหน่วยจั่งใดคันขาย
ขายนี่บ่
ครับ
คู่ละร้อย
คู่ละร้อย
จ้า
โอ้
อืม
เออๆเดี๋ยวผมมาแวะมื้อใหม่สิมาเบิ่งคันมีสิซื้อบ่มีหยังดอกอยากอุดหนุนผู้ที่สานเองใช้ฝีมือเองนะครับตลาดก็บ่อึดแต่ว่าอยาก
อ่า เออเออ เออ
อยากอุดหนุนน่ะนะ
เออ
สานแต่นี่บ่ฮวดเหือดก็บ่ได้สานบ่
หวดบริษัทชาแต่กระเบียนทรายเขา
แนวใดกระเบียนใส่ข้าว
ฮะเด็กเขาไปเบิ่งดูเขาไปเบิ่งไปหาเด็กผู้เห็ดนี่นะ
โอ้โอ้ ว้ามีบ่ผู้เฮ็ดทางในโอ้ยขออนุญาตจักหน่อยเด้อ
นี่ ไปไปไป
มันเป็นแนวใดกระเบียน
อ่านี่แหละกระเบียนนะ
โอ้นี่บ่กระเบียน
นี่ อืม
โอ้กระเบียนชายข้าว
อืมอันบางคนก็มักจังซี่
บ่แม่นกระด้งบ่
อันบางคนก็เอิ้นอิหยังกระด้งอะไรแต่ว่าบ่ค่อยเฮ็ดนะใส่เขาอันนี้คือ
โอ้ นั่นบ่
ใส่เขาแม่น
แล้วแล้วบ่หั้น
อันตัวนั้นแล้วตัวนั้นเอาใส่เอง
โอ้ตัวนั้นแล้วแล้ว
<laughs> ข้อยขายยกเมื่อวานนี่สิบกว่าหน่วย
เออ
อันนี้เพิ่นมาเททางนี่
เออ
ก็เลยเบิดนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นสั่งใหม่อีก
โอ้กระเบียนหรือกระด้งนี่ล่ะเนาะป๊าดเพิ่นก็ขายอันละร้อยเนาะฮ้วยเสียงเพลงอยู่นี่บ่ <laughs> เกือบเหยียบของเพิ่นนะโอ้ยเดี๋ยวไปถามเบิ่งทางนอกก่อน
ไปมัน
โอ้ไสนี่บ่นี่บ่หน่วยมัน
หน่วยนะเอามาชบจะกั้นนี่
ฮ้วย โอ้สานแนวนี้ก็พับเข้าเป็นอันสองชั้นแนวนี้เนาะ
นี่ก็พับเขาเลย
โอ้ผมบ่เข้าใจคิดว่าแต่เห็นชั้นเดียว
เออ ฉันเดียวเขาแหง
โอ้แนวนั้นบ่ <laughs> เออ
<laughs> ว่านี่เช้าไปก็หน่วยมันตาย
เออ
บ่จักกระเบียนบ่จักทิพเขา
อืมสาน
แน่มัน
สานแต่ยายบ่ในบ้านมีแต่ยายสานบ่หรือผู้อื่นสานอยู่บ่
แน่ละยายผูกเด้ละเนี่ย
ฮะ
ยายผูกเด้
มีอีกบ่
เพิ่นก็มาแอบน้ำกันละเนี่ย
โอ้ยายผูกบ้านเลาอยู่ไส
นี่เด้ล่ะเฮือนเป็นขายของ
โอ้หม้องขายของนี่อืมว่าจะมาถามเรื่องที่นะเขาขายกันไร่ประมาณจักบาทแถวนี้
ดิน แต่ แต่ว่ามีโฉนดบ่ น่าสิมีโฉนดของ ผอ.
อืม
ก็บ่ถึงขั้นว่าไร่ละแสนนะ
อืมประมาณไร่ละแสนบวกลบเนาะ
แม่น น่าสิ หม้อง หม้องชั้นล่างมันสิมี อั่น มันก็มี อั่น นสสามหั้นนะ
อ๋อ
ถ้าว่า อั่น ชั้นเทิงนี่มันก็บ่ทันมีเบิดคุคน
อ๋อ
บ่ว่าแต่ไผ อยู่ข้างล่างน่ะมี นสสามน่ะ
อืมแต่เบิ่งๆแถวไร่แถวหยังนั่นแหมคือสิบ่ทันมีเนาะ
ลางหม้องก็มีเดะหม้องบรรยากาศหั้นก็คืออยู่ติดกับหินลงมาหั้นก็
เออ
ก็ ก็มีโฉนดเขาเจ้าแล้วแต่ถูกมันถูกเดะ
อืม
ลาง ลางเทื่อถูกหม้องมันถูกแบบว่าเขาเจ้ามี นสสาม มีโฉนดอิหยังมีเรียบร้อยก็มี ไร่ละแสน
ไร่ละแสนเขามีโฉนดนะ
แม่น
โฉนดนสสามนี่ล่ะเนาะ
แม่น
แต่ดินพวกเขาปลูกมันปลูกหยังนี่ก็ไร่ประมาณเท่าใดเจ้าว่า
แต่กี้นี่บ่พวกมีโฉนดนี่ไร่ละแสนแต่โดนแล้ว
ไร่ละแสนเนาะ อืมแต่โดน
แม่น ถ้าอยู่ในตัวเมืองบ่ว่าแต่ไร่ละแสน ช่วงนี้มันเราก็ อั่น คือจั่งซี้น่ะคอนกรีตเราก็เข้ามาฮอดแม่นบ่
เออ ไร่ละแสนก็คือเขาเบิกเขาหยังเรียบร้อยเนาะ
อืม
ถ้าสิขายแปดหมื่นว่าติ
แม่น
แต่ไสตั้งแต่หลักมานี่ในสวนเวิ้งสวนนี่ว่าซั่นเถาะ
แต่ว่ามันจะ แม่น ละเวิงสวน
โอ้มันเกือบสองงานนี่นะ
อันทางยาวความกว้างก็เท่ากันเสมอนี่ แต่แต่รั้วมาหา หาหลักรั้วที่มันซื่อนี่นะ
กว้างจักเม็ด
ข้อยบ่ ข้อยบ่รู้เดะ ที่ว่าวัดมาแล้วข้อยก็ลืม
ก็สิงานกว่านั่นล่ะ
แม่น
อืม
ถ้าตั้งบ้านตั้งเรือนก็แบบว่ามันก็ดูดี
อืม อืม
ถ้าว่าสิตั้งอีหลีคือดิน ดินมาดำมาถมตัวนี้หั้นน่ะ
พอออกไปหั้นก็เป็นทางใหญ่อันเขาเทคอนกรีตเฮ็ดคอนกรีตแล้วเนาะทางนอกทางนอกหน่อยหนึ่งทางนั้นกำลังปลูกมาแต่ไสครับ
มันงามแล้ว แม่นคอนกรีตกำลังมาถึง
ก็อีกที่
ต้อยขี้ซี่
ครับผม
โอ้ยว่าแม่นทหารพรานออกล่าอันพวกอันนั้น <chuckles>
ของอ้ายทหารพราน
โอ้อ้ายทหารพรานเป็นจั่งใดสบายดี
สบายดีครับ
โอ้มามามาเห็นแต่แฟนก็เลยมาถามเบิ่งดินแถวนี้เขาขายกันไร่จั่งใดนะ
ผ่านมาแล้ว
หน่อยถ้าสกี่มันก็เจ็ดหมื่น
ไร่เจ็ดหมื่น
ครับ
พวกที่เขาเบิกแล้วแม่นบ่
ตัวเป็นอัน
ยังคืออันนี้โลด
พวกมันเป็นดินอั่น
ไปหาแล้วบ่ทางใน
เสียดอกหญ้าบ่หรืออิหยัง
ไอ้
แม่นแต่มัน
ต้องลมเป็นนอกสามแต่ทั้งๆมันเป็นเหมือนแค่ดอกหญ้า
เสียดอกหญ้า
ครับ
โอ้
แค่นี้มันมีของของธรรมชาติ
โอ้ทางทางพู้นมันเป็นนาเป็นหยังนำเนาะ
ใต้เฮือนเป็นแม่น
โอ้พวกเป็นทุ่งนาทุ่งหยังที่ไปทางนั้นโอ้เป็นนสสาม
ครับ
ก็สิแพงแหน่เนาะ
เจ็ดหมื่นอะไรเจ็ดหมื่น
ไร่หนึ่งประมาณเจ็ดหมื่นอืมพวกไร่ทางเทิงนี่พวกไร่มันไร่หยังนี่เดะ
นี่ได้ตัวเขาจะขายอยู่ในเดินให้มัน
บ่ไร่เท่าใดเลาขาย
ก็ได้ไรบุญทำไปแล้วอีเพชร
อืมจักไร่ของเลา
มันก็แล้วแต่
แล้วที่ตกลงกันไหนเพราะว่าตัวนี้มันก็ปวดสองไหลเนาะ
อ๋อ
ตัวใด
ตัวของอีเพชร
อืม
พอมันสองตอน
อืม
ประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันซื้อแต่กี้มันก็ประมาณงานหนึ่ง
อืม
งานละสี่ห้าหมื่น
อืม
มันสื่อลงไปมันประมาณสองไหล
แม่น
อืม
มันซื้อลงไปประมาณไร่ละสองไร่
ถ้าซื้อขายก็ประมาณกันไร่ละเจ็ดหมื่นแปดหมื่นนี่ล่ะเนาะ
ประมาณนั้น
ครับ แต่ว่าเป็นดินนสสาม
นสสามทั้งหมด
มาซื้อกันก็ก็คือกันบ่คือคนก็ซื้อคือกัน
เออ อันผู้ข่อยโทรมาผู้ใดวะ
นี่นี่จ้า
นี่บ่เสียงจะว่าลูกสาวหลานแม่นบ่คือสิเสียงคือเด็กน้อยแต่คือจะว่าแม่นอั่นสี่ห้าปี
มันโทรศัพท์มันโทรศัพท์ข่อยมันทันสมัย
โอ้
เจ้า
บ่บ่ได้ไปเลาะทางใดบ่ครับมื้อนี้
เสียง บ่ครับมื้อนี้ว่าสิไปปากแซงก็เลยมาแวะนี่ซะก่อนอีหล่าชื่อหยังจ๊ะ
เอามันเป็นสิเอา
ชื่ออ้อ
อ้อม มื้อนั้นพ่อใหญ่โทรมาเจ้าบ่รับโทรศัพท์
จ้า
โอ้ยเสียงข้อยว่าแต่เด็กน้อยสี่ห้าปีที่แท้กำลังเป็นสาวจักปี
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองปี
โอ้สิบสองปีกำลังเป็นสาวเรียนอยู่ป.ใดล่ะ
สิบสองสิบสาม
ป.
ปหก
หกจ้ะ
โอ้ชื่ออ้อมเนาะป๊าดอีหล่าสิไปปากแซงบ่มีเงินจ้ะเพิ่นว่าเอ้านี่บ่อีหล่าไปหาบักขี้ซี่นี่บ่โอ้ไปหาทางใดคืออันนั้นน่ะ
ไปหากระพอ
หากับพ่อแถวใดคือมีต้นอันขี้ซี่วะ
เย็บสวนมัน
โอ้มันต้นต้นหยังนี่หึต้นจิกบ่โอ้เขาขายโลจักบาทบุเดี๋ยวนี้
อันนี้โลละหกสิบบาท
เห็นถ่าย
โอ้ โอ้เดี๋ยว
เห็นถ่ายคลิปมันเรียนน้ำมันต์ทางบ่คือเขาท่าเลยวะ
ครับ โอ้หกสิบบาทเดี๋ยวจะจักโลหึนี่
ประมาณสองโล้กว่า
โอ บ่แล้วหลายเติบอยู่เด้อ
สองโลกว่า
เอฟ ซีคือสิหลายครับครับ
เกือบสอง
ครับ
คิดว่า
นั่นมือเพิ่น
อืม
อันนั้นมาหั่นคนเบิ่งหลายอยู่
อืม
สุดยอดนี่มันบ่ค่อยเห็นดอกเพราะว่ามันแดดออกมา
มันแดดบ่ค่อยเห็นดอกมันก็อยากยุบมันก็อันนั้นอัน
มันโยบครับ
แม่นมันมันเริ่มกำลังเริ่มโรยนะ
แน่ล่ะเนาะ เริ่มโรยเดี๋ยวก็เอาออกปลูกใหม่เนาะครับเนาะเพิ่นปลูกนี่ก็ไปขายตลาดเด้พี่น้องเพิ่นขายอยู่ตลาดแลงคันไผแวะมาทางนี้มาซื้ออยู่สวนก็ได้ราคาส่ง
แม่ มันได้
<laughs> สวนแม่ใหญ่ชูเอ้อเอิ้นแม่ใหญ่ถูกอยู่บ่
จะได้อะไรเพื่อน
เอิ้นอันแม่ชูเนาะเออเนาะ
มีซื้อฟักสด
เออแม่ชูผักสดบ้านหนองเมืองชุ่มยามมื้อแลงก็พ้อเพิ่นอยู่ตลาดยามมื้อแลงพู้นล่ะตลาดสดเขมราฐครับ
ยามมื้อเช้านี่ไผอยู่
กำลังหว่านใหม่พี่น้องผักหอมผักชีหอมทางพู้นก็เป็นแปลงผักชีลาวสวนแม่ชูผักสด แม่นหยังแนวน่ะโอ้ยพากันเล่นอีหยังเล่นแมวนำแมวอุ้ยอุ้ยไปแล้วแมวแมวแมวหมุน <laughs> โอ้ยไปแล้วบ่หนาวบ่ลูกบ่หนาวบ่โอ้ยเนาะเปอันเดียวขึ้นสองคนมีแมวพร้อมไปแล้วแมวไปแล้วอันนี้นะเบิ่งอันสารติบข้าว
โอ้เดี๋ยวก็เด้อจ้ะ
ยายแล้วบอกว่าเพิ่นนั่นก็มาเฮ็ดนำว่าซั่น
เอา
ยาย
แต่อันนั้นน้ำละย่ายบอกว่าไง
เออไปถ่ายแล้ว <laughs> โอ้ขึ้นกำลังเฮ็ดจังไดน่ะ
ค่ะค่ะ
เริ่มมันบ่เนี่ยเริ่ม
แม่นกำลังเลยมาเด้อ
โอ้โห
เพราะว่ามันต้องนับก่อนใหญ่มันหลุดอันนั้น
เขาเอิ้นว่าลายหยังอยู่วะมีลายอยู่
ไล่สองค่ะไล่สองตัวนี้ไล่สองนอน
ลายสอง ลายสองนอน
แม่นค่ะ
นี่บ่ใหม่ที่เอาเอาเฮ็ดนี่
ค่ะ
โอ้นี่บ่เขาเอิ้นไม้เหี้ยโอ้คือบางๆมันเป็นบางๆเนาะ
แม่น แบบนี้แหละค่ะเพราะว่าเฮาจะเฮาพาแล้วเฮาก็จักจักทางเฮาพาลงนี่
ครับ
เฮาก็จักทางปี
อ๋อเนี่ยมันคือเป็นเส้นน้อยๆจากทางไปโอ้เฮ็ดโอ้ก็บ่น้อยเนาะใหญ่เติบเนาะ
มันหน่อยจังซั่นมันใหญ่ได้เฮ็ด
คือจักได้มันบางนิดหน่อยนี่
จักได้อยู่ค่ะ
โอ้ต้องฝีมือหลายเติบเลย
อยู่บ้านใดเนาะนี่ค่ะ
อยู่เขมราฐนำกันนี่แหละครับ
โอ้
โอ้แวะเบิ่งยายนั่นแล้วว่าเขามาซื้อเบิดมีปลาแล้วว่าซั่น
เบิดละค่ะนี่เด้เนี่ยของหนูหั่นเขายังทันได้มาเอานี่สองอันมันแต่บ่งามดอก
อืม เนี่ย
ก็พอปานนั้นล่ะ
ครับ
เพราะว่าหาเฮ็ดน้ำเพิ่นกำลังหา
นี่บ่ตัวมันแล้ว
ค่ะนี่ตัวมันแล้ว
โอ้
อือหือโอ้งาม
โอ้อันใหญ่เติบเนาะอันนี้น้อยส่ำไปวัดเนาะก็บ่มีเนาะมันได้ใหญ่ได้นี่
แม่นค่ะ
อันนี้พายไปทงหน้าไปอันนั้นนี่ไปเลี้ยงงัวได้แนวนี้เนาะโอ้โหเจ้าขายอันจักบาทแนวนี่
แม่น ร้อยหนึ่งเลยค่ะ
ร้อยหนึ่งบ่นี่
ค่ะทิปละร้อย
ติ๊บละร้อย
จ้า
โอ้ยติ๊บใหญ่ติ๊บละร้อยงานฝีมือโอ้อ้าวอันนี้ก็สิซ้ำกันเนาะนี่เนาะ
ค่ะ
โอ้ติ๊บละร้อยข้อยเอาตัวนี้เด้อขายอยู่บ่นี่ฮึเขาสั่งไว้
ขายค่ะขาย
บ่คิดว่าแต่เขาสั่งไว้อยากอันนั้น
เขาสั่งอยู่ค่ะแต่ว่ามีให้เขาอยู่หั้นนะก็เลยเอามาให้เบิ่ง
บ่เออ
เพราะว่าเขาสั่งไว้สามสิบสิบเอาไปให้แบบว่าเฮาสานพ่อสามสิบเฮาจังเอาไปให้เพิ่นหั้นนะ
โอ้ครับ
จ้ะ
มื้อหนึ่งสานได้จักอันครับ
มื้อหนึ่งนี่สานได้สองติบค่ะสองติบนี่
ว้า ปานนั้นบ่
สี่อัน
สานได้ไวปานนั้นบ่
แม่นค่ะ
โอ้กำลังเฮ็ดขนาด
กำลังเฮ็ด
กำลังเฮ็ดกำลังฝึกเนี่ยกำลังหัดเฮ็ดนี่ก็ยังได้ปานนี้ฝีมือ
ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
น่าโค้งมาใส่ได้น่ะโค้งได้ตอนนี้
ค่ะของมาใส่กัน
โอ้โค้งมาแนวนี้เนาะ
ค่ะโค้งแบบนี้แต่ว่า
เออ
เราต้องใส่แว่นตาค่ะบ่ใส่แว่นตามันก็บ่ได้
<laughs>
มันบ่เห็นหุ่ง
โอ้ยลุ้นอยู่เนาะ <laughs>
ลุ้นอยู่บ่
ลุ้นตาบ่ทันเห็นหุ่งแล้วโอ้แนวนี้เนาะ ซ เนี่ยสานเกี่ยวกันจั่งใดล่ะนี่ โอ้ อืม โอ้ ตอนนี้สานเกี่ยวเข้ากันแล้วก็ตัดบ่ตอนนี้
ค่ะบ่ได้ตัดแล้วค่ะสานให้มัน
โอ้
ยาวขึ้นไปพุ่นละก็จั่งได้พับลง
โอ้
เฮาก็มันมันเป็นสองชั้นหั้นนะคะเราต้องพับ
เออ พู้นน่ะ งานฝีมือ ว่างว่างก็เฮ็ดไปเนาะพอได้อันนั้นแหน่
ค่ะว่างๆก็เฮ็ด
แต่ไม้เอามาแต่ไสนี่ คือจั่งบ่มีแถว
ไม้ไปซื้อมาอยู่บ้านลาดค่ะโอ้อยู่บ้านนั้นนาสะอาด
มันน่าสะอาด โอ้พู้น
ค่ะ
ไปทางบ้านนั้นเนาะ
โอ้ค่ะไปทางทางนาแว
น่าทางนาแวง
ค่ะ
แต่พู้นเป็นป่านะมีไผ่อยู่เนาะ มีไผ่อยู่เนาะ
ค่ะ
ไผ่เหี้ยบ่ เขาเอิ้นไผ่เหี้ยเนาะ
แม่นค่ะเขาเอิ้นไม้เหี้ย
อือ มันบ่ปลูกไว้แหน่จักสี่ห้ากอ เอาแนวมา
เอาเอานำเพิ่นมาอยู่ค่ะ
บ่ ต่อไปก็บ่มีเวียกก็นั่งเฮ็ดไปก็พอนั้นแหน่ บ่ได้สานหวดสานหยังบ่ครับ
บ่ค่ะหนูกำลังหัดแต่สานติบข้าว
อา สานแต่หวดคือสิบ่ยากดอกเนาะ
ยะบ่ยากค่ะ
อือ อันตัวแฮ่งสิง่ายเฮ็ดไปนำ
แม่นค่ะ
อืม โอ้ กำลังงามครับ กำลังขึ้น โอ้ เข้า เข้าขอบแล้วตัวนี้ เข้า
ค่ะ
ประกบกันแล้ว
ค่ะประกบกันแล้ว
อ๋อ กระติบข้าวว่าซั้น เพิ่นสานอยู่บ้านหนองเมืองชุ่ม
น้องมงซุ่มค่ะ
ครับ ชาวบ้านว่าเพิ่นติดประกาศขายดินแถวนี้ล่ะครับ โอ้ ไง ๆ ๆ ลม ลมไงง่อง แถวสวนยางเพิ่นว่า อยู่แถวสวนยาง สวนยางอยู่หม้องใดน้อ โอ้ เด้ ๆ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  หม้องที่เพิ่นจะขายอยู่ครับ ดินกว้างยาวลงไปหาพู้นน่ะห้วยพู้น ทางหลังทางใต้ลงไปจะเป็นร่องน้ำ เป็นร่อง ร่องห้วยครับ ได้ยินชาวบ้านว่าเพิ่นติดประกาศขายอยู่ข้างสวนยาง อืม สวนยางพารา โอ้ ไร่มันนี่บ่ โอ้ มามื้อนั้น มันงามงามน่ะเพิ่นบ่ทันกวาดนี่เพิ่นกวาดแล้ว เพิ่นถอนแล้วครับ ลำมันเพิ่นก็งามงาม โอ้ สิแม่นตัวนี้ล่ะเพิ่นประกาศขาย เออ นี่เด้เพิ่นติดปักป้ายอยู่ เดี๋ยว ๆ เอาให้เบิ่งครับ เพิ่นประกาศขาย ขายที่ดินแปลงนี้ ที่มีโฉนด สิบหก ไร่ สามงาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวา สนใจติดต่อโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม เจ็ด หก แปด แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ ห้า โอ้ย งามเลย เพิ่นปลูกมันได้งามงามดินงามเดะนี่ จะยาวลงไปพู้นครับ ยาวลงไปหาร่องห้วยร่องน้ำทางตาราง มื้อนี้บรรยากาศเย็นนะ อากาศเย็นแล้วก็ลมนำ